สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Game Oz จะพาไปดูเกมอินดี้ที่ทั้งมัน ทั้งปั่น และใช้ความโลภในตัวเองสูงมากๆ เกมนี้มีชื่อว่า Bravery and Greed หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือความกล้าและความโลภ เกมแนวนี้เป็น Co-op Action Roguelite บวก Beat 'em Up นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเกม Action 2D ที่เราต้องบวกกับศัตรูฝ่า dungeon เก็บของปล้นทอง แล้วก็ตายซ้ำตายซากนะครับ โดยเกมนี้มีอาชีพให้เลือกเล่นเช่น นักรบ พ่อมด หรือโจร โดยแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill และสไตล์การเล่นที่ต่างกัน เกมนี้เล่นได้ทั้งคนเดียวหรือ co-op กับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คน ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูหรือเปิดหีบจะมีทองเด้งออกมาเต็มหน้าจอ ใครเก็บได้มากสุดก็อัพพลังได้ไวกว่า ภาพเกมเป็นแนว pixel art แต่สวยมากๆ แอนิเมชันไหลลื่น เอฟเฟกต์การต่อสู้แน่น และระบบ roguelite ก็ทำให้เล่นแต่ละรอบไม่ซ้ำกันเลย เล่นไปหัวร้อนบ้าง ขำบ้าง โดยตอนที่เพื่อนแอบแย่งเก็บทองหรือของที่เราหมายตาไว้ หรือก็คือความไวเป็นของปีศาจนั่นเอง ใครที่สนใจอยากลองมาทดสอบฝีมือที่บอกเลยว่าไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากจนเกินไป เกมนี้มีให้เล่นทั้งบน PC หรือ Steam Nintendo Switch Xbox และ PlayStation ด้วย ถ้าคุณชอบเกมแนวตะลุย dungeon แบบ co-op ที่ทั้งมันและวุ่นวาย Bravery and Greed คือเกมที่คุณควรลองสุดๆ ทั้งบวก ทั้งบู๊ แย่งทอง ครบจบในเกมเดียว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ